บทที่ สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวังเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติชตะชตะวะเนอนาถปิถิกัสสะอาลเมตักละโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัยโสสุงภควาเอตทะโวจะเมตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิกตายะภาวิกตายะพหุลิกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตตายะสุสะมาลันทายะเอกาทาสานิสังสาปฏิกังขากตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุทธตินาปาปะกังสุปินังปัสสติมานุสานังปิโยโหนติอมานุสานังปิโยโหนติเทวตาลักขันตินาสะอคิวาวิสังวาสันทังวากะมะติตุวะกังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสีทติอสัมมุโหกาลังกะโลตีอุตลิงอปะวิชชันโตลัมมะโลกูปะโคโหนติเมตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิกตายะภาวิกตายะพหุลิกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสามาลันทายะอิเมเอกาทสานิเสสังสาปฏิกังขาอัตถิอนุทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตาเจโตวิมุตติกติหากาลิหิอนุทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติกติหากาลิหิโอทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติกติหากาลิหิทิสาภรณาเมตาเจโตวิมุตติปัญจหากาลิหิอนุทิโสภรณาเมตาเจโตวิมุตติสัตตหากาลิหิทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหากาลิหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจหากาลิหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสัตตาเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปานาเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพภูตาเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพบุคลาเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปนาเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุติอิเมหิปัญจหากาลิหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตตหากาลิหิอุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัมภาอิทิโยอเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุริสาอเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอริยาเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอนาริยาเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเทวาเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพมนุสาเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพวินิปติกาเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุติอิเมหิสัตตหากาลิหิอุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิทัสสหากาลิหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุรัติมายทิสายสัตตาเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายสัตตาอเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตรายทิสายสัตตาเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายสัตตาอเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายสัตตาเวอปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายสัตตา อเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตรายานุทิสายสัตตาเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายสัตตาเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายสัตตา อเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายสัตตาเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัติมายาทิสายปานาเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายาทิสายปานาเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอทิสายปานาเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายปานาเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัติมายะอนุทิสายปานาเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะอนุทิสายปานาเวลาปัจฉยา อนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตรายานุทิสายปานาเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายปานาเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพเหติมายาทิสายปานาเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตานิมายาทิสายปานาเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัติมายาทิสายภูตาเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายาทิสายภูตาเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตรายาทิสายภูตาเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายาทิสายภูตาเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรัติมายาอนุทิสายปุสุภูตาอเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายาอนุทิสายภูตาอเวลาปัจฉยานิคาสุขีนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายภูตาเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายภูตาเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพเหติมายาทิสายะ ภูตาเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุปาริมายาทิสายะภูตาเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุราติมายาทิสายะปุคลาเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุติ ปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายะบุคลาเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตรายาทิสายะบุคลาเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายาทิสายะบุคลาเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรัติมายาอนุทิสายะบุคลาอเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายาอนุทิสายะบุคลาเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตรายะอนุทิสายะบุคลาเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะบุคลาเวลาปัจฉยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพเหติมายาทิสายะปุริสาเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุปริมายาทิสายะ บุคลาเวลาปัจฉยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปัญญาปันนาอเวลาปัจจยานิคาสุเขตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาปัจจยานิคาสุเขตนังปริหารันตุสัมเพอุตารายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาปัจจยานิคาสุเขตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอัตตภาวะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาปัจจยานิคาสุเขนังปริหารันตุสัมเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพเหติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมภาปุรัตถิมายะทิสายะอิทิโยอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะทิสายะอิทิโยอเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมภาอุตารายะทิสายะอิทิโยอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมภาทักขินายะทิสายะอิทิโยอเวลาปัจจยานิคาสุขีนังปริหารันตุสัมภาปุรัตถิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาปัจจยานิคาสุขีนังปริหารันตุสัมภาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาปัจจยานิคาสุขีนังปริหารันตุสัมภาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาปัจจยานิคาสุขีนังปริหารันตุสัมภาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาปัจจยานิคาสุขีนังปริหารันตุสัมภาเหติมายะทิสายะสัตตาอเวลาปัจจยานิคาสุขีนังปริหารันตุสัมภาอุปริมายะทิสายะอิทิโยอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรัตถิมายะทิสายะปุริสาเวลาปัจจยานิคาสุขีนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาอเวลาปัจจยานิคาสุขีนังปริหารันตุสัมเพอุตารายะทิสายะปุริสาเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะทิสายะปุริสาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรัตถิมายะตุอนุทิสายะปุริสาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตารยะอนุทิสายะปุริสาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตารายะอนุทิสายะปุริสาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพเหติมายะทิสายะปุริสาเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปริมายะทิสายะปุริสา อเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะ ทิสายะอริยาเวลาอปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะอนุทิสะทิสายะอริยาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตรายะทิสายะอริยาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะ ทิสายะอริยาอเวลาปัจจกะอปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะ อริยาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะ อริยาเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตรายะ อนุทิสายะอริยาเวลาปัจจอปัชญา อนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขิณายะ อนุทิสายะอริยาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพเหทิมายะทิสายะ อริยาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุปริมายะทิสายะ อริยาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรัตถิมายะทิสายะอริยาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาปัชญาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัม เพอุตรายะทิสายะอนาริยาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะทิสายะอนาริยาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมภาสัมเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะ อนาริยาเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะ วินิปติกาเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพเหติมา มายะทิสายะอนาริยาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุระติมายะ ทิสายะเทวาเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะ สัมเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตาอเวลาปัชญานิคาสุขีตนังปริหารันตุติรันตุ สัมเพอุตารยะทิสายะเทวาเวลาปัจจยานิคาสุขีนังปริหารันตุติ สัมเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวลาปัจจยานิคาสุขีนังปริหารันตุ สัมเพปัจฉิมายะทิสายะอนุสาเทวาอเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะเทวา อเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพเหติมายะทิสายะเทวาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพอุปริมายะทิสายะเทวาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะทิสายะมนุสาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะทิสายะมานุสาเวลาปัจจยานิคาสุขีนังปริหารันตุสัมเพอุตรายะทิสายะ มานุสาเวลาปัจจยานิคาสุขีนังปริหารันตุ ทัสสะ ทัตอุตตราสัพเพอุตตรายะทิสายะมานุสาเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะทิสายะมานุสาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปุรติมายะอนุทิสายะมานุสาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมานุสาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตรายะอนุทิสายะมานุสาเวลาปัจจยานิคาสุขีนังปริหารันตุ สัมเพทักขินายะอนุทิสายะมานุสาเวลาปัจจยานิคาสุขีนังปริหารันตุสัมเพเหติมายะทิสายะมานุสาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปริมายะทิสายะมานุสาเวลาปัจจยานิคาสุขีนังปริหารันตุ สัมเพปุรติมายะทิสายะวินิปติกาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปติกา อเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตรายะทิสายะวินิปติกาเวลาปัจจยา อนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะทิสายะวินิปติกาเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัมเพปุรติมายะอนุทิสายะวินิปติกาเวลาปฏิ อเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปติกาเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปติกา อเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปติกา อเวลาปัจจยานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพเหติมายะทิสายะวินิปติกา อเวลาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุสัมเพอุปริมายะ ทิสายะ วินิปติกาเวลาปัจจยาปัจจยาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุอิเมหิทัสสหากาลิหิทิสาพระนาเมตาเจโตมุจันเพสังสันตานังปีขนังวัชเชวาอปีขนายะอุปาคตังวัชเชวาอนุปาคะเนเตนะ สันตาปังวัชเชวาอสันตาเปโนนะ ปะริยานิทานัง วัชเชวาอปริยาทาเนนินะวิเหสังวัชเหฟังอวิ เหสายะสัมเพยะตันตาอเวริโนโหนตุมา เวริโนโหนตุ มาทุกขิโนสุขิตตาติโนโหนตุมาทุกขิตตาติอิมิหิ อัฏฐมหากาเลหิสัมเพละสัตตาเมตายาติเมตาลัมมังกะละนังวาตยะตีติกาลยานังวัฏปา ทะปริยุทธานานิวิมุต วินัส เจโตวิมุตติจาติ กาโตเจโตวิ มุตติ ลัมมะวิหาภาละนานิภัททะ วิมุตติเมตตาเจโตวิมุตติจาติเจโตวิมุตติเมตตาลัมมะวิหาภาละนานิทิตา บทที่สิบเก้าเทวดาอุยโยชนะคาถาเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัจจาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัจจาจนิโสกาโหนตุสัมเพปิปานิโนอัตตาวะพันเตหิ สัมมะภะสัมภตังบุญญสัมภตังสัพเพเทวานุตังสมานุ ทันตุงสัมภโลกุปติตะ ทานังทะทันตุสังฆทาสังเค รัตถตุ สัมภทาเวทนา พิละตาโหนตุคันจันตุเทวตาขันตุ สัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานัจยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานัจยังพลังอรหันตานันจะ เตเชนะละขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตา ปัญเจกานัจยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานัจยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานัจภล ปัญเจกานัจยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานัจจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานัจยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานัจยังพลังอรหันตานัจจะ ทิสังราชาอะระหันตานัจจะ เตโชนะลักขันพันธามิสัมภโลโคสัมภพุทธาภลปัตตาสัมภโลโควินัสสันตุ สัมเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานัจจยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานัจจยังพลังอรหันตานะ อรหัน ตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานัจจยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัญเจกานัจจยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานด้วยอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้ แก่ข้าพเจ้า และครอบครัวและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญอภินันทุง ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วย วายอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ